จุดไฟด้วยน้ำมันเครื่องเก่า ได้ไฟที่ออกมาสวยๆแบบนี้เลยนะครับ แรงกว่าแก๊สมากๆเลยนะครับ ดูที่เปลวไฟนะครับ ตัวนี้ก็เป็นเตาไม่ใช้แก๊สรุ่นตั้งโต๊ะนะครับ ที่เตรียมจะจัดส่งลูกค้านะครับ ก็ได้ทำการเทสให้รับชมนะครับ รุ่นนี้ก็ลูกค้าได้สั่งทำมาเป็นพิเศษเลยนะครับ ผมก็ ให้ทำส่วนประกอบหลายๆอย่างนะครับ ความ กว้างของฐานวางหม้อนะครับ ก็อยู่ที่ สี่สิบ เซนนะครับ ความสูงนะครับอยู่ที่ ห้าสิบสอง เซนนะครับ ความยาวนะครับจะอยู่ที่ เก้าสิบ เซนนะครับผม ขนาดฝักบัวในเตานะครับ ลูกค้าอยากได้พิเศษเลยนะครับ ก็จัดให้นะครับ มีความใหญ่อยู่ที่ สี่ นิ้วเลยนะครับผม ก็ตรงนี้นะผมก็จะเทสก่อนส่งลูกค้านะครับ ก็ทำการเปิดน้ำมันนะครับ เข้าไปภายในห้องเตานะครับ นี่นะครับ เปิดเข้ามาให้นองทั่วบริเวณตัวเตาแบบนี้นะครับ หลังจากนั้นนะครับ เราก็ทำการปิดก๊อกน้ำมันนะครับ เพื่อที่ไม่ให้น้ำมันไหลเข้ามาในเตาอีกแล้วนะครับ แล้วก็เราจะใส่เชื้อเพลิงลงไปนะครับ เชื้อเพลิงที่ใส่นะครับ ไม่ว่าจะเป็นกระดาษทิชชู่สำลีนะครับ ก็สามารถจุดได้นะครับ หรือถ้าไม่มีนะครับ สามารถใส่กระดาษลังหรือกระดาษอะไรต่างๆก็ได้นะครับ ที่มีก็สามารถนำมาจุดเป็นเชื้อเพลิงได้นะครับ หลังจากนั้นก็เราหาเหล็กหรือไม้นะครับ มาเกลี่ยให้น้ำมันมันอมเข้ากับ ตัวกระดาษนะครับ แล้วก็ทำการจุดไฟได้เลยครับ ไฟที่เราจุดนะครับ ต้องจุดให้ลุกทั่วบริเวณตัวเตาทั้งหมดเลยนะครับ หลังจากที่ไฟลุกทั่วบริเวณตัวเตาดีๆแบบนี้นะครับ เราก็ทำการเปิดลมนะครับ ลมที่เปิดนะครับ ก็ทำการเร่งให้สุดเลยนะครับ แล้วเราก็มาดูตรงจุดไหนนะครับ ที่ไฟมันยังติดไม่ดีนะครับ เราก็นำกระดาษลงไปช่วยได้นะครับ เพื่อที่จะให้ไฟลุกเผาไหม้ได้ดียิ่งขึ้นนะครับ นี่นะครับ ไฟที่เผาไหม้ได้ดีนะครับ จะมีไฟสีม่วงสีฟ้าออกมาแบบนี้นะครับ นี่นะครับ เราก็สามารถวางตะแกรงนะครับ หรือว่าเราสามารถนำหม้อมาตั้งได้แล้วนะครับผม ไฟลุกดีแบบนี้แหละครับ ผมก็จะนำตะแกรงวางหม้อมาวางนะครับ ก็ใส่ลงไปนะครับ หลังจากที่ใส่ตะแกรงลงไปนะครับ การเผาไหม้มันจะดียิ่งขึ้นนะครับ เห็นไหมครับ ก็จะมีไฟ สีฟ้าสีม่วงออกมาเยอะมากขึ้นนะครับ เพราะว่าอากาศเข้าไปได้น้อยลงนะครับ ก็จะทำให้การเผาไหม้ได้ดียิ่งขึ้นนั่นเองนะครับ นี่นะครับ ไฟสวยมากๆเลยนะครับ ไฟแรงแบบนี้นะครับ ก้นหม้อไม่ดำแน่นอนครับ นี่นะครับ ไฟเผาไหม้ได้สมบูรณ์มากครับ หลังจากที่ ไฟเผาไหม้ได้สมบูรณ์แบบนี้แล้วนะครับ เราก็สามารถ นำหม้อหรือกระทะนะครับ มาวางทำอาหารได้แล้วนะครับผม เตาตรงนี้นะครับก็สามารถวางหม้อได้ตั้งแต่เบอร์ สิบหก เซนติเมตรนะครับ ถึงหม้อเบอร์ขนาด แปดสิบ เซนติเมตรเลยนะครับ หม้อที่ผมนำมาวางต้มน้ำตรงนี้ก็ขนาด สิบหก เซนติเมตรนะครับ ก็ใส่น้ำลงไปประมาณ สอง ลิตรนะครับ อัตราการต้มนะครับ ก็คือน้ำ หนึ่ง ลิตรนะครับ จะใช้เวลาประมาณ หนึ่ง นาทีนะครับ ในการเดือดนะครับผม ถ้า สอง ลิตรก็ สอง นาทีนะครับ นี่นะครับ แป๊บเดียวนะครับ น้ำจะเดือดแล้วนะครับผม ถ้าเกิดว่าเราต้องการไฟที่แรงกว่านี้นะครับ เราก็ปรับที่น้ำมันได้เลยนะครับ ก็คือ เปิดก๊อกให้น้ำมันมันเข้าไปในห้องเตามากขึ้นนะครับ ไฟก็จะแรงมากขึ้นนะครับ เนี่ยนะครับ น้ำเดือดบักๆแล้วนะครับผม แป๊บเดียวเองครับ หลังจากนั้นนะครับ ผมก็จะนำหม้อเบอร์ ยี่สิบ มาวางนะครับ ใส่น้ำลงไป หนึ่ง ลิตรครับ เห็นไหมครับ แป๊บเดียวครับ ไม่ถึง หนึ่ง นาทีครับ น้ำเดือดแล้วนะครับผม ไวมากครับ เนี่ยครับ น้ำเดือดบักๆเลยนะครับ ก็จะนำกระทะมาวางนะครับ กระทะก็สามารถวางได้ถึง ขนาดใหญ่ถึงกระทะใบบัวเลยนะครับ เพราะว่าทำฐานรองรับไว้เรียบร้อยแล้วนะครับ ดูระบบไฟครับ สวยงามมากๆเลยนะครับ ไฟสวยยิ่งกว่าหัวแก๊สเตาฟู่ตามตลาดนัดที่ขายอีกนะครับ บอกได้เลยนะครับ อันนี้เชื้อเพลิงคือน้ำมันเครื่องเก่านะครับ นี่นะครับ แป๊บเดียวน้ำในกระทะของเราก็เดือดแล้วนะครับ ไวมากครับ แล้วก็เดี๋ยวผมจะทำการนำหม้อเบอร์ หกสิบ นะครับ มาวางให้รับชมนะครับผม ก่อนที่จะวางนะครับ เราต้องเอาตะแกรงออกก่อนนะครับ เพราะว่าตะแกรงตรงนี้ก็จะไปกันความร้อนของไฟด้วยนะครับ ถ้าเราใช้หม้อเบอร์ใหญ่นะครับ เราต้องยกตะแกรงออกก่อนนะครับ นี่ครับ หม้อเบอร์ หกสิบ นะครับ ใส่น้ำลงไปประมาณ สิบ ลิตรนะครับ ถ้าเราต้องการไฟแรงนะครับ เราก็มาปรับน้ำมันนะครับ ให้ไหล มากขึ้นนะครับ ก็ไหลไปเอื่อยๆนะครับ ไม่ต้องเยอะมากจน ล้นกลวยนะครับผม ใส่ลงไปแค่พอประมาณนะครับ พอดีพอดีนะครับ ก็เดี๋ยว มาดูเปลวไฟด้านล่างครับ นี่นะครับ เปลวไฟพุ่งลามตามก้นกระทะหรือก้นหม้อของเราเลยนะครับผม ก็สีไฟ สวยมากๆเลยนะครับ ความร้อนครับ สังกะสีด้านข้างนะครับ เริ่มเปลี่ยนสีไปเลยครับ แป๊บเดียวครับผม น้ำเริ่มเดือดแล้วนะครับ นี่นะครับ ก็ เสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับ สำหรับการ ตั้งหม้อเบอร์ต่างๆให้รับชมนะครับ สามารถตั้งได้แบบสบายๆเลยนะครับ เพราะว่าเตารุ่นนี้ทำออกมาเพื่อที่จะรับน้ำหนักได้เยอะมากนะครับผม ทำออกมาเพื่อ วางหม้อหรือกระทะใหญ่ๆโดยเฉพาะเลยนะครับ นี่นะครับ ก็เอา หม้อออกไปแล้วนะครับ ก็ใส่ตะแกรงนะครับ ไฟก็ยังสวยแรงเหมือนเดิมนะครับ หลังจากที่เราเลิกใช้งานนะครับ เราก็ทำการปิด ก๊อกน้ำมันนะครับ หลังจากที่เราปิดก๊อกน้ำมันแล้วนะครับผมไฟตรงนี้มันยังลุกดีอยู่นะครับ ถ้าเกิดว่าเรามีฝาหม้อนะครับ เรานำฝาหม้อมาปิดได้เลยนะครับ อากาศไม่เข้าไฟก็จะดับแล้วนะครับผม แต่ถ้าเกิดว่าเราไม่มีนะครับ เราก็ปิดก๊อกน้ำมันนะครับ แล้วก็รอจนกว่าน้ำมันภายในห้องเตาจะหมดนะครับ เดี๋ยวไฟก็จะดับไปเองนะครับผม ก็สำหรับคลิปนี้ก็มีเท่านี้นะครับ ก็มาทดลองให้รับชมแล้วนะครับผม ถ้าใคร สนใจจะนำเตาตัวนี้นะครับ ไว้ใช้งานนะครับ ก็ทักเข้ามาทาง ไอ ดี ไลน์ นะครับ ที่ได้ทิ้งไว้ให้นะครับผม ถ้าเกิดว่าทักเข้ามาทางแชทเพจนะครับ ผมไม่ค่อยมีเวลาไปตอบนะครับ เพราะว่า ทำหลายอย่างนะครับ ลงทั้ง TikTok เพจ Facebook นะครับ แล้วก็ YouTube นะครับ แต่ที่เน้นหลักๆเลยก็คือช่องทาง YouTube นะครับผม สำหรับคลิปนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ